ในส่วนของกลุ่มผ้าทอบ้านวัดพระพุทธเองนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ปลื้มใจค่ะที่เห็นนายกค่ะเลือกใช้ผ้าขาวม้าถือว่าเป็นผ้าผลิตภัณฑ์สินค้าพื้นเมืองของไทยเรานะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะที่กลุ่มผ้าทอบ้านวัดพระพุทธอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะ กลุ่มสตรีค่ะกำลังลงมือผลิตผ้าขาวม้ามงคลเจ็ดสีกันอย่างขมักเขม้นค่ะ ซึ่งจากเดิมนะคะ ชาวบ้านบริเวณวัดพระพุทธค่ะ ก็มีภูมิปัญญาดั้งเดิมในเรื่องของการทอผ้า และได้นำผ้าขาวม้าเจ็ดสีมาปูรองพระบาท รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เมื่อครั้งเสด็จณอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะ ครั้งนั้นค่ะ ชาวบ้านได้รับพระมหากรุณาธิคุณ และพระองค์ท่านค่ะ ให้ฟื้นฟูการทอผ้าขาวม้าขึ้นมาอีกครั้ง โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ก็ได้รับสั่งไว้ในโครงการพระราชดำริ และได้มีการจัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพวัดพระพุทธขึ้นในเวลาต่อมาค่ะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ลายผ้าดั้งเดิม และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ส่วนจุดเด่นของผ้าขาวม้ามงคลเจ็ดสีของกลุ่มทอผ้าแม่บ้านวัดพระพุทธนะคะ ก็คือการออกแบบให้ผ้าทอชนิดผ้าขาวม้าสามารถนำไปแปรรูปได้หลากหลายค่ะ เช่น การไปคลุมไหล่หรือว่านำไปตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ แล้วก็แปรรูปเป็นกระเป๋าค่ะ ที่สามารถนำมาใช้งานได้จริง แล้วก็ถือว่าผ้าขาวม้ามงคลเจ็ดสีค่ะ สามารถนำไปประกอบงานบุญได้ เพื่อความเป็นสิริมงคลในพิธีต่างๆนะคะ ส่วนลวดลายเอกลักษณ์ของกลุ่มก็คือลายก้นหอยค่ะ มีสีที่ถักทอเป็นเจ็ดสี ผลิตภัณฑ์ดีไซน์ใหม่ๆนะคะ โดดเด่นด้วยลายผ้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ผ้านิ่ม สีไม่ตกแล้วก็สีไม่หดด้วยค่ะ
ค่ะทางด้านของนางอนงแดงนำนะคะประธานกลุ่มทอผ้าแม่บ้านวัดพระพุทธอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสยังได้เผยถึงการจัดตั้งกลุ่มขึ้นค่ะในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะตอนนั้นมีสมาชิกจำนวน หกสิบ คนค่ะจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพที่โดดเด่นค่ะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาองค์ความรู้ผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพระหว่างสมาชิกในกลุ่มก่อให้เกิดการสร้างเครือข่ายองค์ความรู้ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีความแปลกใหม่และได้มีการถ่ายทอดและพัฒนาค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของประธานกลุ่มทอผ้าแม่บ้านวัดพระพุทธอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสกันค่ะ
ก็เป็นผ้าเจ็ดสีที่ว่าเป็นจุดเด่นที่ว่าเจ็ดสีเป็นผ้าที่ว่าเราแปรรูปได้ทั้ง ห่มทั้งตัดเย็บทั้งทำกระเป๋าทั้งคลุมไหล่ทั้งทำผ้าที่ว่า จะ ใช้งานที่ว่าเป็นมงคลที่ว่ามีงานบวชนาคอะไรก็ใช้ผ้าเจ็ดสีค่ะหรือว่าจะเป็นที่ว่าเป็นพระจะสึกก็ใช้ผ้าเจ็ดสีนุ่งค่ะ ก็เป็นผ้าขาวม้าเจ็ดสีนี่คือเป็นผ้าลายก้นหอยค่ะก็ไปก็